ทุกคนเรามีอะไรจะบอก ไม่ต้องคุณคุณนกเล็ก นี่เราทำ <laughs> หลายชั่วโมงอยู่นะ เป็นชั่วโมงเลยนะจ้าเราเล่นเราเล่น อันนี้เราไม่ได้ทำเอง เขา อาโตดีดีดาดาดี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  เรา ไม่ได้ทำเองเราสารภาพ เราไม่ได้ทำเอง เราใช้โปรแกรมแล้วก็ ตัดต่อแล้วก็ ตกแต่งหน้าใหม่ <laughs> เนี่ยวิธีการตกแต่งแบบขี้โกงขี้โกง อย่าอย่าอย่าสรรหาอย่าสรรหาเหมือนหนู นาโตนี่นานี่นานานี่นะ คาปิดปาก โอ้ยไม่ไม่เอาแล้วได้ไหม ลบ ไปทั้งอันนี้อะไรอ่ะ เราขอตัดไปตอนที่เสร็จแล้วก็แล้วกัน ทุกคนเราแปลได้สักพักหนึ่งแล้วจ้า ตีตีตีเราเล่นเราเล่นอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เอาเอง อ่ะแปลงได้สักพักหนึ่งแล้ว โอ้หุ่นสวยว่ะหุ่นสวยสวยเว้ย หึงหึงหึงเลยหึง ความหึงมันทำได้ทุกอย่างจริงๆฉันจะทำให้แกอ้วนปึ๊บปึ๊บอ่ะฉันไม่หึงละแกไม่สวยแล้ว ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนจะมาบุกบ้านฉันนะไอ้อ้วนฉันไม่ทำให้แกอ้วนแกอ้วนเองนะไอ้อ้วน อ่ะแกอ้วนแล้วแต่หนาแกก็ยังสวยวะ เฮ้ยใครวาดวะไม่ใช่เรานะอันนี้คนอื่นวาดนะเราจะทำตาให้เป็นสีน้ำตาลนะ ทำให้เหมือนเป็นแบบคนจริงๆ โอ้นี่อะไรวะ เราทำไฟให้มิสซิลีไหม ทำไฟให้มิสซิลีปะ เฮ้ยอะไรวะบัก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  อ่ะทำไฟให้มิสซิลีก็ได้อ่ะมิสซิลีมีไฟแค่ข้างเดียวสงสารแกนะ ไม่ได้หึงนะ สงสารว่ะ เฮ้ย นี่นะ เซต ไข่ของมิสลินมมิสลิไม่เหมือนเหมือนเลย No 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 เออ เหมือนสักนิดหนึ่งก็ยังดี <laughs> บายบาย โอเคเนี่ย ขี้เกียจ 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 นี่รอบสุดท้ายแล้วนะ ขี้เกียจ ขี้เกียจ ถ้าอยากทำเมื่อไหร่เราก็ทำไง นี่คือเด็กตามใจเรา